ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิตคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่26แล้วนะครับเพื่อน ใกล้จะสิ้นเดือน ใกล้จะสิ้นเดือนกันแล้วนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูราคาบิตคอยน์กันดีกว่านะครับ บิตคอยน์นะเมื่อวานก็ลูดลงมาแบบรุนแรงมากเลยนะครับเพื่อน ก็ เช้านี้นะครับมาปิดอยู่ที่ 88,755 นะครับก็ตีว่า 88,000 แล้วกันเนาะโดยประมาณนะครับแล้วก็มีการลูดลงไปนะทำโลอยู่ที่ 86,000 นะครับ ก็หลุดเรียกว่าหลุด 90,000 กันมาแล้วนะครับเพื่อน จุดตรงนี้ก็ผม stop ออกมาเรียบร้อยนะครับเพื่อน <laughs> เรียกว่าโอยอดนะมันลงมายอดมากนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับเพื่อนก็ชุดขึ้นตรงนี้เนี่ยผมว่าตรงนี้ ลงจบแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ลงจบแล้วหมายถึงว่า ชุดขาขึ้นเนี่ยผมว่าก็ completely แบบจบแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็เป็นออกแนวไซด์เวย์ออกข้างแบบ น่าจะต้องลงมาทำฐานนะครับทีนี้นะเมื่อวานนี้นะครับเราก็คุยกันไว้ว่า ถ้ามันหลุด 89,000 ตรงนี้ลงมานะครับก็เป้าหมายเนี่ยมันก็จะมีโซนด้านล่างนะครับ อยู่นี่ 87,000 8 77,000นะครับหรือจะเป็น 69,000 อะไรโซนนี้นะครับทีนี้พอจะมองแบบไหนได้บ้างนะครับก็ จุดตรงนี้นะไม่มีใครรู้นะว่ามันลงมาถึงขนาดไหนนะครับบางทีลงมาแค่วันนี้นะครับแล้วมันก็จบเลยนะครับแต่ว่าผมคิดว่านะชุดวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดเด้งก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีเด้งขึ้นไปทำเป็นอาจจะขึ้น B แล้วก็ลง C ประมาณนี้นะครับ ออกแนวหน้าตาผมว่ากราฟเนี่ยน่าจะหน้าตาน่าจะคล้ายๆประมาณนี้นะครับก็ถ้าจะเล่นลองก็คือ เล่นถ้าจะเล่น short แล้วกันเนาะก็ต้องวาง stop loss ไว้ข้างบนครับกิน gap ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิด ดูแล้วตรงนี้มันสูงไปนะก็รอมันเด้งขึ้นไปสักจังหวะหนึ่งก่อนนะครับอาจจะใน time frame ย่อยๆแล้วเราค่อยไป short ตามลงมาก็น่าจะสวยอยู่นะครับทีนี้ตรงนี้นะครับ อย่างน้อยนะผมว่าก็รอให้มันเบียดตัวพวก EMA นะวิ่งไปเกาะ EMA สักหน่อยนะครับแล้วค่อย short ลงมาก็ได้นะครับตรงนี้นะ จุดตรงนี้นะสักประมาณ 94,000 อะไรโซนนี้นะครับถ้ามันเด้งขึ้นไปให้นะแล้วก็ค่อยลงมาขึ้นจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ในมุมส่วนตัวของผมนะครับถ้าจะมองลงนะครับก็ต้องมองลงแล้วแหละนะตรงนี้นะก็ตัว EMA จริงๆมันคอร์สลงมาตั้งนานแล้วเนาะตรงนี้นะก็ลงมาเป็นชุด ABC ตรงนี้ ABC นะครับ ประมาณนี้เลยนะก็ถ้าตีประมาณว่า ABC ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวลองมาตีเป้า ใน time frame day กันก่อนนะครับ ใช่ไหมตัวนี้เดี๋ยวนะ โอเค ตีเป๊ะๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะเป้า100นะ จะอยู่ที่ 80,000 นะครับก็คือเป็นชุดที่วงไว้ตรงนี้เนาะ 76,800 แล้วก็ 69,000 นะโดยประมาณจะประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ได้มองลึกลงว่ามันจะลงมาลึกถึง 69,000 นะอันนี้โดยส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะลงมาสักประมาณ 80,000 81,000 ประมาณนี้นะโดยประมาณนะครับก็เป็นเป้า100ของตอนมันรูดลงมาแต่ว่าไส้ในตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าหน้าตาไส้ในมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็ให้มองชุดนี้ไว้ คล้ายๆอย่างนี้เนาะเนี่ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยนะครับ ชึกชึกชึก ชุดตรงนี้ประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวรอจังหวะที่มันมาหม่งพวก EMA 21 อะไรโซนนี้แหละเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยถ้าเกิดจะ short นะเดี๋ยวค่อย short กัน ซึ่งตรงนี้นะก็มีแนวว่าผมว่ามันเด้งขึ้นก่อนนะไป 94,000 แล้วเดี๋ยวลงมาน่าจะลงมา 80,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับแผนผังคร่าวๆนะซึ่งถ้าเปิดใน time frame month นะtime frame week ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว แท่งนะครับมันก็ลงมาจุ่ม EMA 21 เรียบร้อยนะครับเพื่อน รอบก่อนนะ จิ้มเฉยๆหดขึ้นนะครับ แล้วก็มีคลื่นลงมาตรงนี้เข้มๆนะครับลงมาพาดแบบเข้มๆเลยรอบนี้นะครับผมว่าก็คล้ายๆรอบเดิมนั่นแหละเนาะเนี่ยลงมาพาดเข้มๆนะครับแล้วก็น่าจะปิด เดือนนี้อาจจะแถวนี้ปิดเดือนหน้าเนี่ยน่าจะมาแถวๆสัก 80,000 นะโดยประมาณนะอันนี้ก็เดาๆนะครับเพื่อนก็ออกแนวจะประมาณนี้นะครับหรือดีไม่ดีนะเด้งขึ้นก่อน เป็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็ยังอยู่ในแผนการอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะผงกหัวขึ้นกลับไปได้สูงขนาดไหนในรอบลูปนี้นะครับโอเคถ้ามองในเชิงของมันนะครับนี่มันขึ้นมาโดยตลอดนะเพื่อนสังเกตดูนะครับว่า ลูกถ้วยเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ลงมาแตะนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ EMA 21 นะ เอ้ย EMA 9 พูดผิดนะครับ EMA 9 จะอยู่ที่ 80,000 นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็ใกล้เคียงกับเป้าที่ 100 นะครับ ก็คือถ้าจะลองจริงๆนะก็ผมว่ามารับแถวๆ 80,000 นะน่าสนใจนะครับอันนี้ในมุมผมนะแต่ว่าราคาไม่รู้มันลงมาให้หรือเปล่านะ อย่างลูปที่แล้วนะนี่เพื่อนๆลองสังเกตลูปที่แล้วเนาะ พอมันขึ้นมาเข้มๆเนาะมันก็ลงมา ที่ EMA 9 นี่แหละเนาะ หลุด EMA 9 ไปอีกนะเพื่อนๆลองดูนะตัวนี้นะตอนมันทุบแรงๆช่วงพฤษภาปี 2021 เนาะ ตัวนี้นะก็ EMA 9 จะอยู่ที่ 36,000 นะครับมันลงไป 28,000 นะใส่แตก ประมาณโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับน่าสนใจนะครับ เพื่อเล่นเด้งขึ้นอีกชุดหนึ่งแล้วก็ขายเลยนะครับ ตรงนี้นะเราก็ ลุ้นๆนะว่าจะเกิด scenario แบบเดิมๆนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ลุ้นว่าให้มันมาแตะ EMA 9 นะครับ 80,000 นะ แต่ถ้าใจร้ายนะ มาชน EMA 21 นะ 62,000 นะ ก็จริงๆเป็นเป้า คิดว่านะ ถ้าลงมาถึงขนาดนั้นนะ ก็คงจะเป็นเป้า 161.8 ตรงนี้เนาะ ประมาณ 70,000 นะครับ โซนนี้นะ ก็ยังก็ถือว่าอยู่ใน choice อยู่นะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ ก็ในภาพนี้นะ คิดว่าในเดือน 2 เดือนเนี้ยน่าจะอยู่โซนตรงนี้แหละนะครับอ่ะจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลย มองว่าไม่น่าจะเด้งขึ้นได้สูงแล้วนะครับ ในรอบนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะใน time frame day เดี๋ยวลองไปดูใน4 โมงกันนะครับ4 โมงนะเริ่มมีชุดสู้นะครับเพื่อนก็เรียกว่าตอนมันรูดลงมานะลงมาแรงมากพืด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 นะครับ ผมเองนะก็ไปรับมาแถว 89,000นะเช้านี้ก็ติดดอย <laughs> นะ เอาเป็นว่าลงมาลึกกว่าที่คิดนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้นะมีแนวจริงๆ 87,700โซนนี้นะ ก็ เป็นแนวเด้งแหละนะ ก็ลงมาชุดที่ 61.8 อาจจะนะมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ขึ้นไปแถวสัก 90,000 ถ้ามองในนี้ในชุดนี้เนี่ย 92,000 9 92,500 แล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเด้งเพื่อลงต่อนะครับ มีแนวนะผมว่านะก็อันนี้เป็นการเดาเหมือนเดิมแหละเนาะก็ น่าจะไป test trend line ตัวนี้นะครับอีกสักทีหนึ่งนะครับ ก็ ในวัน 2 วันนี้แหละนะเด้งขึ้นไป หรือจะยึกยือยึกยือประมาณนี้นะหรือเด้งขึ้นเลยนะครับ คล้ายๆหุ้นไทยหรือเปล่าเนาะรูดลงมาแรงนะครับ เด้งขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นแล้วเนาะแล้วก็รูดลงหลุด low <laughs> นะออกแนวคล้ายๆกันนะผมว่าก็ทรงเดียวๆกันนี่แหละนะก็ชุดตรงนี้นะเด้งเพื่อลงต่อนะครับก็ ลองดูครับผมอ่ะตรงนี้นะก็ใน4 โมงนะก็เป็นจังหวะกึ่งๆว่ารับของได้นะครับ เล่นเป็นขา long เนี่ย เด้งขึ้นแต่ว่าก็ต้องไปขายอยู่ดีนะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้นะอาจจะขึ้นเป็นลำลำลำขึ้นไปเลยนะอ่ะจะประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดู1ชั่วโมงกันต่อ1ชั่วโมงนะครับ ก็ ช่วงนี้นะเป็นชุดร่วงลงนะครับ ร่วงลงเดี๋ยวนะ ตรง เฟสตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยร่วงลงในเพราะถ้ามองเป็น คลื่น5คลื่นแล้วกันเนาะ1 2ตรงนี้จบคลื่น3แล้วกำลังเด้งขึ้น4นะครับ เดี๋ยวลง5ต่อนะครับ หรือจะเป็น A B C X นะครับ A B C ลงต่ออีก 2-3 จังหวะเลยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยนะ ตรงนี้นะอาจจะเป็น A B C เดี๋ยว X ตรงนี้ขึ้นไป แล้ว A B C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีสิทธิ์นะเป็นท่าประมาณนี้นะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะก็ เราก็ลุ้นๆนะครับตรงนี้นะว่ามันจะเด้งขึ้นได้สูงหน่อยนะครับตรงนี้นะมา test EMA 9 กับ 21 เรียบร้อยนะครับนี่นะเด้งขึ้นนะครับฟึดๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เริ่มมีอาการร่วงลงแล้วนะครับก็ น่าจะกลับลงมา test low อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะก็ขึ้นไป oversold เอ้ย overbought ตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดจะ short นะครับให้ short โซนบนนี้แหละนะก็จัดว่าสวยนะครับชุดตรงนี้นะ ต้องระวังว่ามันอาจจะเด้งขึ้นไป ผมอะก็ คิดว่าถ้ามองใน time frame ใหญ่มันมีโอกาสเด้งขึ้นได้ถึง 94,000นะครับแต่ว่าถ้ามองในชุดของ trend line เนี่ย 91,000 92,000 นี่ก็ว่าสูงแล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะมีแนวว่ามีโอกาสเด้งไป test นะครับหรือจะ sideway อยู่ในกรอบแถวๆโซน 90,000 ตรงนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นชุดร่วงลงต่อหรือเปล่านะอันนี้เป็น question ไว้ก่อนนะครับทีนี้เราตี trend line รอไว้เนาะถ้ามันเบรกเราก็เล่นขึ้นแล้วกันเนาะ แต่คิดว่า โอกาสเบรกน่าจะยากอยู่นะครับตรงนี้นะร่วงลงมาเป็นน้ำตกขนาดนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นชุดแค่ เด้งขึ้นนะเพื่อลงต่อหรือเปล่านะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าตรงนี้มันจะฮูปขึ้นไปยืนไหวไหมนะครับแล้วก็ทำฐานตรงนี้สักหน่อยนะเด้งขึ้นประมาณนี้แล้วก็ลงต่ออย่างนี้นะครับก็มีสิทธิ์นะครับประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับวันที่3วันที่7อะไรโซนนี้แหละเนาะตรงนี้ก็เป็นแนวเหมือน sideway up นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมว่าน่าจะลงต่ออีกสักชุดใหญ่นะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวรอดูการฟอร์มตัวหรือจะเล่นเป็น sto ยก low นะครับใน time frame 1ชั่วโมงก็ได้นะครับตรงนี้ก็ ขาลงมันเข้มกว่านะครับเพื่อนก็จะเล่นขา long เนี่ยก็เล่นยากอยู่นะครับตรงนี้นะจะรับของเนี่ยก็ผมรับเบาๆไปนะครับอยู่ที่ 80,000 ประมาณ 89,000 89,000 โซนนี้เลยนะก็เดี๋ยวถ้ามันเด้งขึ้นไปบวกสักหน่อยนะก็จะปล่อยของทิ้งนะครับประมาณนี้เนาะ คิดว่าอาจจะลงออกท่านี้นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ trend line เส้นนี้นะก็จะตั้ง alert ไว้นะครับเพื่อน รอแท่งปิดนะครับประมาณนี้เลยนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะชน trend line ปุ๊บขาย <laughs> เดี๋ยวตั้ง alert ไว้ทัก 91,000 นะครับ จะขายทิ้งสักหน่อยนะครับโอเคจะประมาณนี้นะครับก็คนมองขึ้นบางคนก็จะเป็นจุดรับของนะโซนนี้แต่ว่าผมว่า ผมจะไปรับแถว 80,000 แล้วนะครับถ้าลงมาขนาดนี้เนาะ ตรงเนี้ยชุดตรงเนี้ยถูกทำลายทิ้งนะก็อาจจะเด้ง sideway หรืออะไรเงี้ยนะแล้วก็อาจจะร่วงลงต่อนะอันนี้ในมุมผมนะครับจะประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปดูของ Ether กันบ้างนะครับ Ether นี้ก็ ใกล้ๆจะปิดแท่งแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูใน ภาพ day กันนะครับ จริงๆก็ ลุ้นนะผมเองก็ลุ้นว่า cycle ตรงนี้มันจะต้องขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อย ค่อยทุบแถวๆมีนานะแต่จริงๆตอนนี้มันก็ใกล้มีนามากๆแล้วเนาะ แต่ว่านะครับมาดูแท่งเทียนวันนี้นะเฮ้ยมันดู แหมทุบแรงยังกระจบขึ้นนะเนี่ยทุบแรงเสร็จนะแหมหดตัวนะครับก็เราคุยกันไว้ตั้งนานแล้วเนาะว่ามันมีโอกาสที่มันจะลงมาแถวๆสัก 2,400 นะครับ เดี๋ยวเปิดกราฟนี้ดีกว่าเนาะ 2,400 นะเพื่อนทีนี้นะครับ วันนี้นะลงมาแล้วนะครับเพื่อน ผมเองก็โจไปแล้วนะ 2,400 ซึ่งมันก็เด้งนะครับปิดมาแท่งนี้เป็นดู เรียกว่าเป็นแท่งดาบแล้วกันเนาะโอ้โห ดาบชี้ลงนะมีคนรับของนะครับตรงนี้รับซะเยอะเลยนะเพื่อนก็แบบออกแนวว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะพลิกกลับตัวขึ้นไปก่อน ขึ้นไปหลอกนะ <laughs> แล้วค่อยรูดลงนะก็เป็นไปได้อยู่นะครับตรงนี้นะก็ผมเลยคิดว่า ผมก็ลุ้นนะชุดนี้ลุ้นเด้งขึ้นนะแล้วก็เพื่อลงต่อนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปกาวๆกันดูแล้วกันเนาะก็คิดว่านะ จังหวะเนี่ยน่าจะคล้ายๆตรงนี้นะครับเพื่อน เฟสสะสมนะเด้งขึ้นเดี๋ยวเราขายแล้วเดี๋ยวค่อยมารับใหม่นะครับตรงชุดนี้นะก็ไม่ได้หวังว่ามันจะเด้งขึ้นไปทะลุ 2,800 นะแต่ว่าคิดว่าอาจจะมาสัก 2,700 อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอดูแนวดูแล้วกันเนาะว่าเอ้ยมันจะโอ้โหมันก็พูดยากนะ พอมองภาพใหญ่ตรงนี้มันก็เป็นฐานเป็นเบสของมันแล้วนะครับคือมีคนมารับนะเด้งก็ 3,500 ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะแต่ว่าอันนี้กาวมากไปหน่อยนะครับก็เด้งระยะสั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเนี่ยต้นมีนาอาจจะออกท่านี้แล้วก็ลงต่อไหมนะอันนี้เป็น question ไว้ก่อนนะตรงนี้มันก็ก้ำกึ่งกึ่งนะเนี่ยก็ผมมองว่ามันอาจจะเป็นชุดคล้ายๆชุดนี้แล้วกันเนาะ รับเด้งเด้งเด้งแล้วก็ไม่ปล่อยอะไรเงี้ยนะครับ ตรงโซนประมาณนี้นะครับก็อาจจะทำฐานใช้เวลาหน่อยนะผมว่าตรงนี้นะก็ มีแนวนะว่าโอ้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้เนาะตรงนี้นะก็ ถามว่าสวยไหมก็ ผมรับไปแล้วอ่ะก็ต้องลุ้นนะครับว่าให้มันเด้งขึ้นก่อนนะครับตรงชุดตรงนี้นะครับก็นี่ ตีที่พูดไปเนาะ ตีเป็น retracement แล้วก็อยู่โซนประมาณสัก 2,400 นะครับตรงนี้ ย่อลงมาต่ำกว่า 2,400 เรียบร้อยนะครับลงไปลึกถึง 2,287 เลยนะหลุด 2,300 ไปอีกนะครับแล้วก็เช้านี้มาปิดประมาณ 2,500 แล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะว่าแท่งถัดๆไปเนาะมันจะออกเป็นแนวเขียวบ้างหรือเปล่านะครับตรงนี้นะหดตัวหดสฟิตเลยนะครับ ก็เล่นเด้งนะอาจจะเด้งเพื่อลงต่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้นะก็แนวโน้มก็เป็นเทรนขาลงนั่นแหละเนาะมัน จะสวนตลาดขนาดนั้นได้ไงนะครับก็ออกแนวชุดตรงนี้นะผมก็ยังมองว่าหดตัวเพื่อไซด์เวย์ออกข้างนะครับแต่ว่าก็ ถ้าบวกแล้วก็หาจังหวะปล่อยกันบ้างก็ดีนะครับ ตรงนี้นะ มันก็ยังไม่ได้break trend line อะไรนะครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวไปย่อยดูใน4 โมงกันนะครับ4 โมงนะครับเพื่อนก็คล้ายๆบิตคอยน์เนาะแต่ว่าอัตราลงนะ ตัวนี้เนี่ยมันมีขาเดิมเป็นแบบตัวค้ำไว้อยู่นะ ตรงที่ 2,000 นะครับ 2,100 2,080 นะครับ ทีนี้ ชุดตรงนี้นะครับ ก็เราก็ตีเป็น retracement เนี่ย 2,400 ถึง2,260 ถึง 2,400 นะ ก็เป็นช่วงรับของนะครับ เป็นช่วงรับแบบประมาณว่าย่อ 70 70 60 70%ในโซนตรงนี้นะครับเนี่ยนะก็ลงมาตรงเนี้ยมาแย่มาจุ่มนะครับ ก็ช่วงนี้นะ ถ้ามองใน4 โมงนะครับ ก็มีเป็นสัญญาณซื้อนะครับไปแล้วนะครับเพื่อนก็รอลุ้นนะครับเนี่ยลุ้นเป็นชุดจวดเด้งขึ้นนะจวดเด้งขึ้นไปนะ น่าจะไป test นี่แหละ EMA 9 กับ 21 นี่แหละนะ ก็เช้านี้นะครับ ก็คิดว่าอาจจะวิ่งขึ้นไปได้อีกสักหนึ่งช่วงตัวนะ ประมาณสัก 2,550 โดยประมาณ แล้วก็น่าจะรูดลงนะ โดยส่วนตัวมองว่าประมาณนั้นนะครับ ก็ แล้วก็ลงมาทำฐานมา test 2,200 เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็ตรงนี้นะก็เป็นชุดสะสมพลังแล้วเนาะ รอลุ้นๆกันดูนะว่าตรงนี้มันจะแบบ sideway sideway แบบออกแนวจึงดึงดึงดึงอย่างนี้ไหมนะครับ ก็timing จริงๆ ก็ผมก็ยังมองอยู่ว่ามีโอกาสนะครับที่มันจะลงต่อนะครับ เพื่อนก็ต้องระมัดระวังนะครับ ใครเล่นเป็นขา long ตรงนี้เนี่ยก็เสียวๆนะครับ ก็ถ้าได้กำไรก็ขายนะครับเพื่อนเนี่ยอย่างเช้านี้นะครับ 2,530 นะครับขึ้นไปตอนนี้หดตัวต่ำกว่า 2,500 เรียบร้อยนะใกล้จะปิดแท่งนะก็เสียวๆนะลุ้นๆเสียวๆนะครับ ก็ผมลุ้นว่าให้มันขึ้นจังหวะป้านๆคล้ายๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า Sto ขึ้นไปเหนือสัก 70 นะครับ ผมก็จะขายออกนะครับนี่นะคล้ายๆโซนตรงนี้นะครับ เริ่มมีแท่งสีม่วงเป็นแท่งแดงเมื่อไหร่นะก็ผมก็ค่อยๆ exit แล้วกันเนาะตรงนี้นะ เสียวเหลือเกินนะครับ ก็มีแนวว่ามันจะลงต่อนะอ่ะจะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแนวรับของหรือแนวเด้งไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไม่ใช่มันหลุดลงมานะ มันยังไม่break trend line ด้วยแหละเนาะอารมณ์มันก็จะแบบอึมครึมนิดนึงนะก็ยังมีเป้าล่างอยู่นะ <laughs> เสียวนะครับ เป้าล่างเนี่ยนี่1,500 1,000 1,900อะไรโซนนี้นะ คือหลุด low ตรงนี้ไปอีกนะ ก็เรียกว่าเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะ เดี๋ยวลองตี กาวๆดูนะ นี่ เหมือนเมื่อ เดี๋ยวนะ อ่ะตรงนี้นะครับนี่นะ ตรงนี้นะ2,100 จะเป็นเป้า 100 นะครับ ลงมาถึงแล้วนะครับ แล้วมี 1,700 กับโอ้ยนู่นอ่ะโอ้ย874 นะครับ ซึ่ง 874 นี้คือหลุดฐานเดิมเลยนะเพื่อน ก็มีความเป็นไปได้นะเนี่ย โอ้โห Ethereum 800 นะเรียกว่านอนร้องกันเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็เราอาจจะอยู่ใน phase ที่มันกำลังร่วงลงเนี่ย คล้ายๆ รอบเก่าชุดแถวๆตรงนี้ไหมนะ <laughs> กำลังไหลพรืดหรือเด้งเพื่อลงต่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็โอ้โหเสียวนะลุ้นเยี่ยวเหนียวกันเลยนะ ตรงนี้นะ ก็ มองแง่ร้ายนี่มันจะแบบแย่จริงๆ <laughs> จะประมาณนี้นะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละเนาะก็ของ Ethereum นะผมว่าก็น่าจะชุดประมาณนี้เอ๊ะเมื่อกี้พูด1ชั่วโมงไปยังอ่ะมาดูใน1ชั่วโมงกันต่อแหมพูดเวอร์ไปเลยนะ1ชั่วโมงนะครับก็ตรงนี้นะ เกือบจะ cross กันแล้วเนาะ EMA นะครับก็ตรงนี้นะขึ้น ตัว Stochastic ใน1ชั่วโมงเนี่ยขึ้นไป overbought เรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้นะลุ้นเป็นชุดสะบัดนะจึกๆๆนะผมว่าก็ ผมจะ มีแนวอยู่ที่ 2,600 นะนี่ลองดูใน trend line ของชุดตรงนี้แล้วกันเนาะมัน ถ้าเกิดมองประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือชุดลงใน1ชั่วโมงเนี่ย มันน่าจะจบแล้วนะครับตรงนี้นะก็ตรงนี้ออกแนว sideway ออกข้างแต่ว่าจะเด้งขึ้นไปได้เท่าไหร่นะลองมาตีตรงนี้ดูนิดนึงนะครับ เส้นจะเยอะหน่อยนะครับเพื่อน อ่ะ ประมาณนี้เนาะก็มีแนว 2,500 ตรงนี้มาแย่แล้วนะ ซึ่งตัวนี้เลือกทางแล้วบางทีมันอาจจะลงเลยนะครับเพื่อนก็เสียวๆนะครับตัวนี้นะ 2,507 นะครับจะเป็นเป้าขายมีอีกอันนึง 2,574 นะครับแล้วก็ถ้าสูงหน่อย 2,640 นะครับแต่ว่าไม่ได้คิดนะว่ามันจะไปถึงนั้นนะก็ไม่แน่นะครับตรงนี้นะอาจจะเด้งขึ้นต่อ เด้งเพื่อลงต่อนะครับแต่ตรงนี้นะตัวนี้ขึ้นไป overbought แล้วเรียบร้อยนะก็ จะขายก็ได้อยู่นะครับตรงนี้นะมันตกเหวลงมาเนาะแต่ว่าจะลุ้นเป็นชุดเด้งจวดๆขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับตัวนี้นะอาจจะเด้งขึ้นไปทำเป็น spike ใหม่นะให้เราลุ้นนะครับแล้วก็ sideway down เรื่อยๆก็เป็นไปได้อยู่ ก็มี3แนวนะตรงนี้รอลุ้นกันดูนะว่าเด้งขึ้นต่อได้ไหมนะครับสัก 2,600 ก็ผมว่าต้อง exit แล้วแหละตรงนี้นะเดี๋ยวมารอรับใหม่นะมีโอกาสนะครับที่มันจะลงกลับมา โอเคประมาณนี้นะครับตรงนี้นะก็ ประมาณนี้เลย ก็ มีแนวไม่รู้เหมือนกันนะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามีนาผมว่าน่าจะไส้แตกอยู่นะครับก็เรามาระวังกันละกันนะครับ อ่ะไปสรุปท้ายคลิปกันโอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าเมื่อวานก็ไส้แตกนะครับเรียกว่าหลุดทุกแนวนะครับหลังจากที่เมื่อวานอัพคลิปไปเนาะหลุดแนวรับนะครับก็ มันก็หลุดลงมาแบบหลุดโลด้านหน้าด้วยนะของ Bitcoin นี่คือแบบลงแบบชัดเจนนะไส้แตกนะครับก็เอาเป็นว่า ใครจะรับของนะครับก็ไปหาแนวล่างๆหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีโซนแบบมันยังไม่ได้เกิดโซนอะไรแบบชัดเจนครับมันก็กำลังโจลงล่างอยู่นะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าผมคิดว่ามีแนวนะว่า 70,000 อยู่ใน choice 80,000 ก็อยู่ใน choice นะจริงๆก็อยู่ในช่วงประมาณสัก 70,000 ถึง 80,000 นะครับอยู่ในโซนนี้นะถ้าจะรับของนะก็ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ safe นะครับแต่ว่าถ้า เผื่อขาดยังไงเนาะรอจังหวะมัน sideway มีการกลับตัวอะไรอย่างงี้ก่อนนะครับ ก็เราค่อยมาโจกันก็ได้นะครับ ซึ่ง timing จริงๆ ก็คิดไว้ว่าหลังสงกรานต์กันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่แนวแบบรับอะไรเนาะมันอาจจะเด้งขึ้นเด้งลงอยู่ในโซนตรงนี้แหละนะครับ ก็เอาเป็นว่าอดใจรอกันนิดนึงนะครับ ส่วนของ Ethereum นะก็ เช้านี้แท่งเทียนนะมันดูหดตัวแบบโอ้โห squeeze นะเป็นกลายเป็นแท่งเหมือนเป็นแท่งดาบแล้วเนาะผมเรียกว่าดาบแล้วกันเนาะเป็นแบบเหมือน doji ไส้อยู่ด้านล่างเยอะนะครับ ก็มีแนวนะว่ามันจะเด้งขึ้นต่อได้อีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะปรับตัวกลับมาลงอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะเด้งขึ้นได้สูงขนาดไหนนะในส่วนของ Ethereum โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครือนะทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PT Computer กันด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ